MacBook Pro นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ลูกค้า ทำคีย์บอร์ดหลุดออกมาแบบนี้นะครับนะครับ ลูกค้าต้องการเปลี่ยนคีย์บอร์ดใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ ก็ให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Touch Bar นะครับ มีแถบ Touch Bar ตรงนี้ แล้วก็คีย์บอร์ดนะครับ หลุดออกมาอย่างนี้นะครับ ลูกค้าต้องการเปลี่ยนใหม่เลยนะครับ โอเคก็เปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตัวปุ่มนะครับ กดได้เหมือนเดิมนะครับ สวยงามเหมือนเดิมเลยนะครับ จากที่หลุดอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ กลับมาใช้งานได้ปกติครบทุกฟังก์ชันนะครับ ทีนี้เดี๋ยว test การใช้งานให้ดูใช้งานได้นะครับ ตามปกติ ทางร้านก็เช็คให้แล้วเรียบร้อยนะครับ โอเค spacebar ก็กดทำงานปกตินะครับ ไม่หลุดนะครับ เรียบร้อยครับผม